ผิดเขาให้ตอบชื่อเพลงไม่ได้ร้องเพลงอะจิเรี่บูเพลงแล้วสวัสดีครับผมเรามาจาก The Star i าร์ไอโร่แค่เปิดคลิปก็ใช้ Energy ไปหมดแล้วแนะนำตัวก่อนครับผมสวัสดีครับผมภูมโมนัสตะจาก The ะสไตร์ดาครับผม สวัสดีครับผมเตียวหุยเพชรปัชยาครับผมสวัสดีครับผมบูมสหรัฐครับแล้วก็มาอยู่ในเกมรูมของ One Connection เล่นเกมกันไหมเ๋าได้ครับเอาเลยครับมผมพร้อมเ,เกมทายชีเลงอะไร เราเนี่ยจะทายชื่อเพลงนะครับจากที่พี่พี่ทีมงานเนี่ยเขาเปิดผ่านซีรีส์นะครับพอ,รพอเรารู้ชื่อเพลงปุ๊บเราต้องรีบวิ่งไปกดกระดิ่งข้างหน้านครับแล้วก็บอกชื่อเพลงครับว่ามันคือเพลงอะไรแล้วใครเนี่ยที่ทายได้คะแนนน้อยน้อยที่สุดจะโดนลงโทษจากพี่พี่ทีมงานๆๆๆซึ่งยังไม่ได้บอกนะว่าการลงโทษเนี่ยเป็นอะไรมาพร้อมยังพร้อมครับมาลุยเพลงแรกเพลงแรกโอ้โหอันนี้เตรียมเลยเตรียมเลยตอบได้แน่นอนขึ้นมาลุยเลย